ช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่คนลับแลนะคะ เพิ่นก็จะให้ต้องงวดงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ของแม่แล้วเขาเลขวิ่งเลขเด่นนะคะ นะคะ มีสี่มีห้ามีแปดมีเก้ามีเจ็ดนะคะ เขาเลขเก้ากับเจ็ดนะคะ จับคู่นี่ก็เลขสามตัวกับพิษตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นให้เจ็ดแปดเก้านะคะ เลขออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ นะคะงวดนี้แม่แล้วก็ใหายมาอีกแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปเสียงฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับแม่คนลับแลว่าวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นะคะ
ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
เมื่อวานแม่โทรหนูไม่ว่างค่ะถ่ายคลิปอยู่หนูก็ไม่ได้รับ
ก็ แม่จะบอกว่า
เป็นไง คะ
แม่ตื่นเต้นงวดแรกออกสื่อก็เลยให้เลขกันไม่หมด แล้วมาดูมาดูตามบิลของแม่แล้ว
ค่ะ
อีกสามตัวที่แม่ไม่ได้ให้ เลขล่าง
ค่ะ
มันขึ้นบน
ค่ะเลขสามตัวก็ผิดตัวหนึ่ง
จ้ะตัวหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ดผิดตัวหนึ่ง
จ้ะของแม่เลขสองตัวแม่ก็ถูกอยู่แต่แม่แม่ไม่ได้ให้เพราะว่า คือมันมันตกอะตกหล่นว่างั้นเถอะเพราะว่าแม่
ค่ะ
แบบมันตื่นเต้นอะ ไม่เคยออกสื่ออะ
ค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
หลุดหลุดไปสามชุดอะแม่ให้ไป อยู่ในในในชุดใหญ่ของมันเนี่ยมันมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สองห้า
ค่ะ
มันตกไป แม่ก็เลยจะโทรมาบอกว่าโอ้มันมีไหมในนั้นมีไหมจะโทรมาถามใจ
ไม่มีค่ะไม่มี
ก็แม่จำไม่ได้ว่ามีอะไรของนนทยาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะที่มีศูนย์ติดศูนย์ไม่มีเลยไม่มีศูนย์
เออแสดงว่าแม่ตื่นเต้นออกสื่อครั้งแรกก็เลยตกหล่นลงไป ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ค่ะเอาใหม่งวดนี้แม่ทำไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอาเลขวิ่งก่อนนะเลขวิ่งก่อนนะ
วิ่งค่ะ
อ่าวิ่งมี ห้าห้าหกเจ็ดค่ะ
ห้า หกเจ็ดค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวประกบเขาจะมี สี่ค่ะ
สี่
มีสี่กับแปดค่ะ
สี่กับแปดตัวประกบ
ค่ะ อันนี้ เน้นล่างนะอันนี้ของแม่เน้นล่างก่อนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถ้า เอฟ ซี จะสนใจขึ้นบนก็ได้ไม่มีปัญหาได้ก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ ค่ะแล้วก็จับคู่เลยนะจับคู่นะ
ค่ะ
จับคู่เขาก็จะมี ห้าแปดหกแปด
ห้าแปด หกแปด
เก้าหกเก้าห้า
เก้าหก เก้าห้าค่ะ
เอ่อแล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อันนี้ชุดเต็มนะชุดเต็มเน้นล่างไม่ไม่ตกละไม่ตกผลอ้ออีเหลือแปดสี่ตัวนึงเกือบตกไปอีกตัวนึงละ
แปดสี่
จ้ะอันนี้ชุดเต็มนะรอวันตัดอีกสักสองสามวันจะจะตัด
แม่แม่เลขเลขวิ่งนี้เน้นตัวไหนคะ
เลขวิ่งของแม่จะเน้นหกค่ะ
เน้นเลขหก
ค่ะ ห้าเขาก็ลองอยู่ตัวรองอยู่แต่ก็วิ่งได้ทั้งสองตัวนะคะ อันนี้เน้นล่างนะแล้วก็ส่วนบนเขาก็มีต่างหากแต่ยังไม่ได้จับคู่
เน้นล่าง เน้นล่าง
เอาบนบนเอาเลขเลขวิ่งไปก่อนไหมเลขเลขวิ่งบน แล้วเดี๋ยวอีกสองสามวันค่อยเอาเลขเลขคู่
เอาเลข ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแล้วไอ้
เซสิ
เอ่อเลขสองตัวนี้เน้นชุดไหนคะ ห้าแปด
ว่าไงนะคะ
เลขสองตัวห้าแปดหกแปดเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่สี่แปดแม่เน้นเน้นชุดไหนคะ
ค่ะ แม่จะเน้นหกแปดอ่ะแปดกับหกเก้า
เน้นหกแปด หกมันมีหกแปดกับเก้าหก
ค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
แม่จะเน้น ค่ะ ว่าว่าไงว่าไงคะ
เดี๋ยวหนูทวนแป๊บหนึ่งหมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะชุดใหญ่มีแค่นี้ค่ะ
ค่ะแนวทางของแม่คนลับแลงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก เลขวิ่ง มีห้ามีหกมีเจ็ดเน้นที่เลขหกเน้นล่างตัวประกบมีสี่กับแปด
ค่ะ
จับคู่ห้าแปดหกแปด เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่สี่แปดเน้นที่หกแปดกับเก้าหกตรงกันไหมคะ
ตรงค่ะตรงค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
งวดนี้แม่ก็มั่นใจว่าไม่หลุดนะหนึ่งชุดจนได้ละเลขล่างมั่นใจค่ะ
ค่ะ อ๋อชุดนี้ชุดนี้เป็นเลขล่างอย่างเดียว
ค่ะแม่เน้นเลขล่างนะชุดนี้นะก็แม่บอกเมื่อกี้ไงว่าแม่ยังมีเลขวิ่งอีกชุดหนึ่งแต่ว่าถ้าหนูยังไม่เอาก็ไว้ไว้เอาเที่ยวสุดหลังก็ได้
ค่ะ วิ่งบนใช่ไหมคะ
อัน นะ
วิ่งบน
ค่ะ
วิ่งบนนี่มีกี่ตัว
วิ่งบน อ่าวิ่งบนแม่ยังไม่ได้จับคู่แม่ได้แต่เลขวิ่งมานะ
ค่ะ
เออ มีศูนย์กับหนึ่งค่ะ
มีศูนย์กับหนึ่ง
จ้ะแล้วก็ ห้าตัวนึงห้านี่แม่จะเอาไปไว้หลักร้อยอยู่
ศูนย์กับหนึ่งกับห้าเน้นที่ตัวไหนคะ
แม่งวดนี้เน้นหนึ่งนะ
เน้นหนึ่ง
หนึ่งจะเด่นกว่า
ค่ะ
เขาแบบตัวคู่เขาก็จะมี สองอ่ะ สองกับสี่อ่ะ
อ๋อตัวประกบ
สี่ก็มาได้ทั้งล่างทั้งบนเลยวันนี้
สองกับสี่
จับคู่จับคู่ก็ เอ่อเอาเอาเซิร์ฟไปก่อนเนาะเอ่อเอาสองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้า
เอ่อ สามห้า
สามห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
จ้ะ อันนี้อันนี้ ก็ชุดเต็มของเขาอะนะ แต่ว่าข้างบนนี่น้อยครั้งที่แม่จะเปลี่ยน ได้แล้วก็ได้เลย ถูกคือถูกผิดคือผิด
สรุปว่าข้างบนมี เลขวิ่งมีศูนย์มีหนึ่งมีห้าเน้นที่เลขหนึ่งจับคู่มีสองห้าหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งสี่ ตรงกันไหมคะ
ตรงค่ะ
แม่แม่เน้นชุดไหนคะข้างบนสองห้าหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งสี่
แม่จะเน้น เอ่องวดอันบนอันนี้แม่จะเน้นสองตัวนะสองห้ากับหนึ่งห้า
ค่ะ สองห้ากับหนึ่งห้า
ค่ะ อันนี้ชุดเต็มนะเต็มแล้วแต่ว่ารอรอบวกงวด
ค่ะ
รอบวกฝันอีกทีนึง
ใกล้ๆวันใช่ไหมคะ
แต่ เดี๋ยวถ้าแม่ปักแล้วแม่จะ ใกล้ๆวันหมดละใกล้ๆโค้งสุดท้ายหมดละ
ค่ะนนทิยาขอบคุณแม่มากๆนะคะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่คนลับแลนะคะว่าวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นะคะเพิ่นก็ให้แบบนี้นะคะ เลขวิ่งเลขแลนข้างล่างนะคะเพิ่น ให้หากับหกกับเจ็ดนะคะตัวประกบมีสี่กับแปดจับคู่ห้าแปด หกแปด เก้าหก เก้าห้านะคะเก้าสี่ แปดสี่นะคะ สำหรับข้างบนนี้เพิ่นกะให้มาเลขวิ่งเลขแลนมีศูนย์มีหนึ่งมีห้านะคะ เน้นที่เลขหนึ่งจับคู่สองห้าหนึ่งห้า สามห้าหนึ่งสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้กับเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมเอาไว้เปรียบเทียบนะคะหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะคะกับว่ามีผู้ใดดูนะคะว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเลขทุกตัวมันจะเข้าได้รุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะนนทิยาขอจบแนวทางของแม่คนลับแลไปเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ